ครับหลังเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับ หลังนี้ก็นวบครับเพื่อนๆนวบนวบหลังที่สองติดกันเลย โอ้ครับ ไอ้ดุกไอ้ดุก ยก ครับ แต้มที่สองครับสวยๆดุกเหลืองเออเฮ้อครับผม มัน หลังที่สามครับผม ดูครับโอ้โหยังนวดยังนวด ครับผมเหลืองซึ่งปึ้งครับเหลืองซึ่งปึ้ง นี่ครับ เหลืองซึ่งปึ้งครับผม โอ้โหครับเอาแต้มที่สามครับผมมาแล้ว แต้มที่สามครับมันหมานครับผม โดนครับ โดน โดนเป็นไอ ไอเสื่อมไอเสื่อมโอ้ใสสวยเหมือนกัน ครับไอเสื่อมไอเสื่อม อ้าว ครับผม ครับไอเสื่อมครับผม สวยๆเลย ผ่านผ่าน ปลดไอเสื่อมหลังนี้แล้ว หลังตรงข้ามกันนี่ครับ ก็โดนนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะดูก่อน โอ้ โอ้ปลาสะแงงครับผม สะแงงน้อยสะแงงน้อย เอา นี่ครับ โอเคครับสะแงงน้อยจัดคือเก่าเพื่อน เพิ่งยามไปเมื่อกี้ครับ บ่แม่นเอาอีกหรอบ่ โอ้กระปูครับคันนี้มึง เอาขึ้นมาจัดการดูมันคือพวดแท้ โดนแล้วครับไอ้เสื่อมครับผม ไอ้เสื่อมไอ้เสื่อม ใช่ไหม โอ้สะแงงครับสะแงง โอ้ติดครับติด ติดหญ้านิดนึง เดี๋ยวใช้มือก่อน ครับ อืมสะแงง มาแล้วครับ อ้าว โอ้ก็ พอได้พอได้ นี่ครับสะแงงครับผมน้อยครับหลังนี้ โอ้ลืมกดวิดีโอครับผม <laughs> เออสายป่นสายป่นเอาโอเคเก็บครับครับ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสิบเอ็ดนาทีครับ มาดูหลังนี้ครับ นี่ก็ว่าจะชุดสุดท้ายแล้วก็จะกลับแล้วนะครับ หลังนี้คือปลาอะไรครับโอ้ปลาหมอใหญ่ ดูครับดู โอ้โห ใหญ่ดีครับปลาเข็งตัวนี้สุดยอดครับผม ใหญ่มาก ดู โอเค ครับก็โอ้ยกลับมาฮอดบ้านแล้วครับเพื่อนๆผลงานคืนนี้ก็สามดุกนะครับ หนึ่งหมอหนึ่งช่อนสองสามเชื่อมนี่แหละ หลุดไปก็สองตัวสามตัวนะครับ เอาก็พอได้อยากได้กินครับ ใส่ปลาไว้อยู่มื้อเช้ายังพยายามไปทำกันครับเพื่อนๆครับติดตามครับ
ครับสวัสดีเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มา ยามเบ็ดครับผม ตอนเช้าครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ นี่ครับบรรยากาศท้องนายามเช้าครับโอ้เอา ครับหลังแรกครับหลังแรก หลังแรกนี่รู้สึกจะเป็นไอ้ดุกนะ เห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้นะครับ อย่างนิ่งเลยเหนื่อยแล้วมั้ง โอ้โหตัวใหญ่ครับ นี่ครับไอ้ดุกใหญ่ โอ้ โอ้โหครับผม ตรงนี้ ใหญ่มากดู ไหนดูสิ โอ้คันเบ็ดโกงของโน่ครับผม นี่ครับโอ้โห บุการยกหลายครับยานรุด นี่ครับเอาเอาคือดินแท้อีพอ นี่ครับแหกหมานเลยครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ได้การครับ เช้านี้ ลุ้นกันต่อ เอาครับ ถึงหลังนี้ปาดหัวทิ่มน้ำเลยครับอยู่ไหมนี่ โอ้โห อยู่ไหมครับ โอ้โหด้วย พูดแล้วครับ หัวเบ็ดปักน้ำเลยครับ โอ้ยแบบนี้มันอยากรูด โอ้ เหลือแต่หัวครับผม อ่าปลาเสื่อม สงสัยกระปูมากินมันเนาะ มันบ่ได้ยามนะครับเพราะว่า เดึกมาเมื่อคืนนี่ตอนสี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มนี่ป่าเงียบเลยครับก็เลยกลับบ้าน อ๋อนี่ครับเป็นอาหารกระปูไปแล้ว ดูจากหัวนี่ก็ ตัวใหญ่อยู่ เอ้าให้กระปูกินไปซะ ครับอย่ามากับหลังสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆโอ้ ครับหลังสุดท้ายของเช้านี้ครับนานนวบนวบนวบครับ ไอ้ดุกครับผม อู้ตัวใหญ่ไซส์สวยครับ อย่างแรงอย่างแรง ยกเลยเดี๋ยวหลุด นี่ครับ อ้าวตบท้ายเช้านี้ครับก็ได้บวกจากเมื่อคืนมาเพิ่มอีก สองดุกครับ มันมันคือเก่าครับผมหาอยากหากิน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ